สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผม Mander Sim นะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวเส้นทางรถไฟนะครับผมมีทั้งหมด 2 สายด้วยกันนะครับผมก็คือสาย S1 แล้วก็สาย 149 นะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูใน Google Chrome เลยนะครับผม นี่นะครับผมก็คือเส้นทางรถไฟทั้ง 2 สายที่ผมจะรีวิวนะครับผมก็คือสาย 149 นะครับผมก็คือ รถไฟฟ้ารางเบานะครับผมแล้วก็สาย S1 ก็คือรถไฟเร็วนะครับผมหรือ Rapid Train นะครับผม วันนี้จะมารีวิวแค่2เส้นทางเท่านั้นเองนะครับผม นะครับ เริ่มจากสาย S1 ก่อนเลยนะครับผม สาย S1 นะครับผมเป็นสายสีน้ำเงินนะครับผมมีจำนวนทั้งสิ้น 6 สถานีนะครับผมแล้วก็ รถไฟฟ้ารางเบาสาย 149 หรือสายสีฟ้าครามนะครับผม จะมีจำนวนสถานีทั้งหมดประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 สถานีนะครับผม นะครับ ส่วนรถไฟความเร็วสูงนั้น ยังสร้างไม่เสร็จนะครับผมเหลือแค่เป็นการวางรางแล้วก็ ระบบอนัสัญญาณนะครับผมแล้วก็ ระบบจ่ายไฟเหนือหัวนะครับผม นะครับ แล้วก็กลับไปที่ตัวเกมกันเลยนะครับผม เอาละครับก็มาอยู่ที่ตัวเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไปเข้าสู่ภายในสถานีกันเลยนะครับผม อันนี้ก็คือคอนโดสูง 25 ชั้นนะครับผมอันนี้ผมถ่ายคลิปไว้แล้วนะครับผมเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมก็ท่านผู้ชมสามารถไปดูได้ใน YouTube Short แล้วก็ TikTok นะครับผมอันนี้คลิปสั้นๆก็ผมลงได้ทั้ง2ทางนะครับผมก็คือ YouTube และ TikTok นะครับผม โอเคก็เข้าสู่ภายในสถานีกันเลยนะครับผมเริ่มจากตรงทางเข้าสถานีนะครับผมเป็นบันไดเลื่อนทั้งหมดนะครับแล้วก็มีลิฟต์ด้วยนะครับผม โอเค ไปกันเลยนะครับผม สถานีนี้นะครับผมลึกมากนะครับผม สถานีนี้ลึกมากนะครับ แล้วก็จะมีชั้น จำหน่ายตั๋วนะครับผม อันนี้สำหรับไว้พักคอยของผู้โดยสารนะครับผม อันนี้มีเครื่องขายตั๋วก็ประมาณสัก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 10มี26 เครื่องนะครับผมซึ่งถือได้ว่าเยอะมากนะครับผม อันนี้ก็คือตารางเวลานะครับผมเนี่ยนะครับ ไปกันเลยนะครับผม เกมก็อาจจะแหลกหน่อยนะครับผม โอเคนี่คือชานชาลาที่2นะครับ รถไฟไม่ทันนะครับผม อันนี้เป็นรถไฟ VR 423นะครับผมเป็นรถไฟของเยอรมันนะครับ อันนี้คือจอ แสดงผลนะครับผมว่า รถไฟขบวนนี้จะมาที่สถานีนี้ประมาณกี่นาทีนะครับผมแล้วก็ต่อไปก็จะเป็น เป็นข้อความนะครับผมข้อความประกาศนะครับผมอันนี้ผมพิมพ์เองนะครับผม นะครับ มีทั้งภาษาอังกฤษไทยเยอรมันและญี่ปุ่นนะครับผมโอ้โหทั้ง4ภาษาเลยนะครับผม ต้อง รอก่อนนะครับรอจนกว่ารถไฟจะมานะครับผม โอเครถไฟมาแล้วนะครับผม ส่วนทางนู้นนะครับผมก็ยังไม่ก่อสร้างนะครับผม นะครับ ผมมีแผนว่าจะสร้างส่วนต่อขยายนะครับผม แล้วก็ไปติดตามกันในเร็วๆนี้นะครับผม อันนี้อยู่ที่สถานีไทก้าซิตี้นะครับผม โอเคประตูปิดแล้วนะครับผม มุ่งหน้าสู่สถานีต่อไปนะครับผม สถานีต่อไป Igloo Curve นะครับผม นี่ผมขอย้ำนะครับผม
Next station,
สถานีนี้ก็ตั้งชื่อ เองนะครับผม
Igloo Curve.
ตั้งชื่อสถานีเองนะครับ ก็มันจะแหลกหน่อยนะครับผมเพราะว่ารถไฟขบวนนี้ใช้ความเร็วประมาณ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็มาถึงสถานี Igloo Curve แล้วนะครับผม ประตูไม่เปิดโอเคเปิดแล้วนะครับผม อันนี้อยู่ที่สถานี Igloo Curve นะครับผมก็สถานีนี้ตั้งอยู่ใกล้กับ หมู่บ้าน NPC นะครับผม ก็จะติดกับชั้นจำหน่ายตั๋วนะครับผม ถ้าใครจะไปยังชานชาลาฝั่งตรงข้ามก็มีบันไดเลื่อนให้นะครับผม แต่ว่ามันยังไม่มีลิฟต์นะครับผม เดี๋ยวผมจะสร้างลิฟต์ไว้นะครับผม ถ้าผมสร้างลิฟต์เสร็จเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวผมจะรีวิวอีกทีนึงนะครับผม อันนี้เป็นชั้นจำหน่ายตั๋วนะครับผม ก็มีทั้งสองข้างนะครับผมเนี่ยนะครับ นี่เลยนะครับผม ทางขึ้นลงก็จะมีแค่บันไดเลื่อนแล้วก็ลิฟต์เท่านั้นนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวไปที่สถานีต่อไปนะครับผม ตอนนี้ก็ยังมีเวลาอยู่นะครับผมโอเค ถึงเวลาออกเดินทางแล้วนะครับผม โอเคนะครับผม อันนี้ก็มาถึงสถานี Santa Elf นะครับผม อันนี้สถานีนี้นะครับผมก็ตั้งอยู่ ใกล้กับหมู่บ้าน NPC เหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าห่างออกไปประมาณ สักประมาณน่าจะประมาณเท่าไหร่ โหน่าจะประมาณหลายบล็อกด้วยนะครับผม ถ้าห่างไปประมาณน่าจะประมาณหลายเมตรนะครับผมก็จะเจอกับSpike Ice Biome นะครับผม นะครับ อันนี้นะครับผมก็คือทาง อันนี้เป็นทางข้ามรถไฟแบบสะพานลอยนะครับผม ครับ ก็มีลิฟต์ด้วยนะครับผม ชั้นจำหน่ายตั๋วก็จะอยู่ตรงนี้เพียงฝั่งเดียวเท่านั้นนะครับผม เนี่ยนะครับแล้วก็จะมีทั้งบันไดเลื่อนและลิฟต์นะครับผม โอเคขึ้นรถไฟนะครับผมไปที่สถานีต่อไปนะครับ โอเคนะครับก็มาอยู่ที่สถานี Crimson Hill นะครับผม ก็สถานีนะครับผมก็ตั้งอยู่ติดกับ ภูเขานะครับผม นะครับนี่เป็นภูเขานะครับผมภูเขาลูกนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ผมกำลังสร้างตัวเมืองนะครับผม อันนี้ผมมีแผนว่าจะสร้างเมืองนะครับผมในสภาพอากาศหิมะตกนะครับผม โอเคนะครับผม นะครับถ้าขึ้นข้างบนก็จะเป็นใน ชั้นจำหน่ายตั๋วนะครับผม ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับ รถไฟฟ้ารางเบาได้นะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูนะครับผม นี่นะครับนี่คือสถานีของรถไฟฟ้ารางเบานะครับผม เดี๋ยว ค่อยมารีวิวนะครับผม เดี๋ยวรีวิวสายนี้ก่อนนะครับ อุ้ยโอ้ขึ้นรถไฟไม่ทัน โอ้ย เดี๋ยวต้องรออีกประมาณ1 นาทีนะครับผม โอเครถไฟมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวก็จะเข้าสู่สถานีต่อไปกันเลยนะครับผม โอเคประตูปิดแล้วนะครับผม โอเคเข้าสู่สถานีต่อไปกันได้เลยนะครับ
Next station, Favor Snow.
ระหว่างสถานี2สถานีนั้นนะครับผมก็จะยาวหน่อยนะครับผม ทั้งสองข้างก็กำแพงก็จะสูงหน่อยนะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงในคลิปหน้านะครับผม
Favor Snow Station, please mind the gap between train and platform.
โอเคนะครับก็มาถึงสถานี Favor Snow แล้วนะครับผม ก็ จะโหลดช้านิดนึงนะครับผม โอเคนะครับผม สถานีนี้นะครับผมก็ตั้งอยู่ใกล้กับหมู่บ้าน ABC นะครับผมอยู่ในสภาพอากาศเป็นทุ่ง เป็นภูเขานะครับผมแต่ข้างล่างจะเป็นพื้นหญ้านะครับ โอเคมาดูกันเลยนะครับผม อันนี้นะครับผมข้างบนก็จะเป็นไอ้ชั้นจำหน่ายตั๋วนะครับผม เนี่ยนะครับ นี่เลยนะครับผมมีทั้งลิฟต์ทั้งบันไดเลื่อนนะครับผมก็มีครบหมดทุกอย่างนะครับผม ก็มีหมดนะครับผมก็เช่นเดียวกับสถานีก่อนหน้านี้นะครับผม โอเคไปกันต่อเลยนะครับผม โอเคนะครับก็มาถึงสถานี Village Hill นะครับผมซึ่งเป็นสถานีปลายทางนะครับผม สถานีนี้ก็ตั้งอยู่ ใกล้กับหมู่บ้าน NPC เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าจะอยู่ติดกับ ภูเขาลูกนี้นะครับผม นะครับ ถ้าไปข้างล่างก็จะเป็นชั้นจำหน่ายตั๋วนะครับผมเนี่ยนะครับนี่คือชั้นจำหน่ายตั๋วนะครับ นี่เลยนะครับผม โอเคยัง ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตั้งค่า ไอโซนการเดินรถนะครับผม นี่นะครับนี่คือหมู่บ้าน NPC นะครับผม ก็หมดไปแล้วนะครับผมกับ การรีวิวรถไฟสาย S1 นะครับผมต่อไปก็จะเป็นการรีวิวไอ รถไฟฟ้ารางเบาสาย 149 นะครับผมก็ไปรับชมกันเลยนะครับผม เอาละครับก็ผมมาอยู่ที่สถานี Snowy Island นะครับผมอันนี้ก็สถานียังไม่เสร็จนะครับผมอันนี้เสร็จเพียงแค่เฉพาะ วางรางแล้วก็ระบบอนัสัญญาณนะครับผม นี่ก็สถานียังไม่เสร็จนะครับผม มีสถานีที่เสร็จแล้วนะครับผมก็มีแค่3สถานีเท่านั้นนะครับผมที่เสร็จแล้วนะครับผมก็คือสถานีCrimson Hill Clever Taiga แล้วก็สถานี Mountain Island นะครับผม เหลือส่วนที่เหลืออีก7สถานีก็เดี๋ยวผมจะสร้างอีกทีนึงนะครับผมอีก7สถานีนะครับผม เพราะว่าสถานีอีก7สถานีก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ โอเคประตูปิดแล้วนะครับผม เดินทางกันได้ เข้าไปที่อู่โอ้ ไปกันเลยนะครับผม ตะกี้เฟลนะครับผมเพราะว่ารถมันเข้าอู่นะครับ
Next station, Crimson Hill.
ขออภัยนะ
Passengers can connect to the rapid train line S1 at this station.
โอเคนะครับผมความเร็วสูงสุดอยู่ที่60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โอ้มีหมีขั้วโลกด้วยนะครับผม
Crimson Hill Station, please mind the gap between train and platform.
โอเคนะครับ ก็รอประมาณ1นาทีนะครับผมอันนี้สถานี Crimson Hill นะครับผม ก็ตั้งอยู่ใกล้กับหมู่บ้าน NPC นะครับผม แล้วต่อไปก็จะกลายเป็นเมืองแล้วนะครับผมอันนี้ผมกำลังสร้างเมืองอยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่มี แต่ถนนไม่ใช่ของรถยนต์แต่อย่างใดนะครับผมไม่ได้เป็นถนนของคนเดินนะครับ แล้วก็ตั้งอยู่ใกล้กับสถานี Crimson Hill นะครับผมของสาย S1 นะครับผม นะครับก็สามารถไปใช้บริการของ รถไฟฟ้ารางเบานะครับผม โอเคนะครับ เข้าไปนะครับผมเข้าสู่สถานีต่อไปนะครับผม แล้วก็จะมีไอ้ทางข้ามรถไฟด้วยนะครับผม ไอ้ที่ผมทำเองนะครับผมไอ้ทางข้ามรถไฟเนี่ยนะครับอันนี้สำหรับคนเดินนะครับ
Next station, Clever Tiger.
สถานีต่อไปคือสถานี Clever Tiger นะครับผม โอเคนะครับ
Clever Tiger Station, please mind the gap between train and platform.
แหลกนะครับผม ครับก็สถานี Clever Tiger ก็ตั้งอยู่ใกล้กับ หมู่บ้าน NPC เหมือนกันนะครับผม แต่สถานีนี้ก็จะใหญ่นิดนึงนะครับผม
Next station, Mountain Island.
สถานีต่อไปคือสถานี Mountain Island นะครับผม
Mountain Island Station, please mind the gap between train and platform.
โอเคนะครับผมก็อยู่ที่สถานี Mountain Island นะครับผมก็สถานีนี้ก็ตั้งอยู่ ใกล้กับเกาะเนี่ยนะครับผมอันนี้มันเป็นเกาะนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะ เนี่ยครับมันเป็นเกาะนะครับผม เลยต้องตั้งชื่อสถานีว่า Mountain Island นะครับผม แล้วก็ห่างจากหมู่บ้าน NPC ประมาณสัก น่าจะ100 เมตรนะครับผม โอเคไปกันต่อนะครับผม
Next station, Snowy Bridge.
โอเคนะครับ ก็นี่ก็กำลังผ่าน สะพานแขวนนะครับผม ไอ้สะพานแขวนนี้ผมสร้างเองนะครับผม ก็คือ สถานี
Snowy Bridge Station, please mind the gap between train and platform.
นี่อยู่ที่สถานี Snowy Bridge นะครับผม แต่มันก็แหลกหน่อยหนึ่งนะครับผม เพราะว่าผมสร้างแมปโดยใช้ไบโอมขนาดใหญ่นะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะ อันนี้คือสะพาน Snowy นะครับผม อันนี้เป็นแบบเสาเดียวนะครับผม อันนี้ก็คือสะพานแขวนนะครับผม แล้วก็อันนี้ผมสร้างเองนะครับผม อันนี้เสาสะพานก็ทำเป็นรูปตัว A นะครับผม โอเคนะครับผม ไปเข้าสู่สถานีต่อไปกันเลยนะครับผม
Next station, Lamar Bridge.
สถานีต่อไปคือสถานีรามาบริดจ์นะครับผม ขออภัยด้วยนะครับผม ผมไม่ได้เปิดห้ามรบกวนนะครับผม อยู่ใน stream นะครับ นะครับ สถานีรามาบริดจ์นะครับ
Lamar Bridge Station, please mind the gap between train and platform.
โอเค อันนี้สถานียังสร้างไม่เสร็จนะครับผม ครับสถานีนี้ก็ตั้งอยู่ใกล้กับสะพานรามานะครับผม เป็นสะพานของทางรถไฟสาย S1 นะครับผม ห่างไปตรงนู้นก็จะเจอหมู่บ้าน NPC นะครับผม โอเค ก็ไปเข้าสู่สถานีต่อไปกันได้เลยนะครับผม
Next station, Villa Mountain.
โอเคนะครับผม
Villa Mountain.
Station, please mind the gap between train and platform.
ครับ นะครับก็มาถึงสถานีวิลล่าเมลเทนนะครับผม ก็สถานีนี้นะครับผมก็ตั้งอยู่ใกล้กับหมู่บ้าน NPC เหมือนกัน แล้วก็ติดอยู่กับภูเขา ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เลยตั้งชื่อว่าสถานีวิลล่าเมลเทนนะครับ เดี๋ยวชั้นล่างก็จะทำชั้นจำหน่ายตั๋วนะครับผม
Next station, Furland.
สถานีต่อไปคือสถานีเฟอร์แลนด์นะครับผม โอเคนะครับผม
Furland Station, please mind the gap between train and platform.
สถานีเฟอร์แลนด์นะครับผมสถานีเนี้ยนะครับผมก็ตั้งอยู่ ในใต้ภูเขานะครับผม เนี่ยนะครับโอ้ย เนี่ยนะครับนี่คือภูเขาลูกนี้นะครับผมแล้วก็ติดอยู่กับหมู่บ้าน NPC นะครับผม เนี่ยนะครับ อันนี้คือภูเขานะครับผม อันนี้คือสถานีนะครับผม สถานีก็ตั้งอยู่ภายในภูเขานะครับผม
Next station, Gary Valley.
สถานีต่อไปคือสถานีแกลลี่วาเล่นะครับผม โอเคนะครับผมก็ขึ้นเนินนะครับผมแต่ว่าจะชันมากเลยนะครับ
Garry Valley Station, please mind the gap between train and platform.
เข้าสู่สถานีแกลลี่วาเล่นะครับผม นะครับ สถานีนี้นะครับผมก็ตั้งอยู่ กับภูเขานะครับผมอันนี้อยู่ นี่อยู่ใต้ภูเขานะครับผม แล้วก็ทางนู้นก็จะเป็นหมู่บ้าน NPC นะครับผม แล้วก็ทุกสถานีก็ตั้งอยู่ใกล้กับ หมู่บ้าน NPC ล้วนๆนะครับผม โอเคเข้าสู่สถานีต่อไปกันเลยนะครับผม โอเคนะครับ
Next station, Creepery. This is a terminus station.
นี่คือสถานี
Thank you for choosing the light rail line 149.
ต่อไปคือสถานีคริปเปอรี่นะครับผม
Attention please, passengers for Snowy Island Station, please take this train.
ใช้ความเร็วเพียงแค่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
Creepery Station, please mind the gap between train and platform.
โอเคนะครับผมมาถึงสถานีคริปเปอรี่นะครับผม อันนี้เป็นชานชาลาแบบเดี่ยวนะครับผม เพราะว่ามันเป็นสถานีปลายทางนะครับผม สถานีปลายทางของ รถไฟฟ้ารางเบาเนี่ยของขบวนนี้นะครับผมก็จะ ทำเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นจุดกลับรถไฟนะครับผม นะครับ นะครับ ก็ไม่มีแล้วนะครับผมก็ มีเพียงเท่านี้นะครับผมเพียงแค่2สายเท่านั้นเองนะครับผม ถ้าหากว่าผมมีผิดพลาดประการใดก็ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับถ้าท่านผู้ชมชอบก็นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมและที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดรูประฆังด้วยนะครับเมื่อผมอัปโหลดคลิปใหม่มาคลิปใหม่ก็จะมาแจ้งเตือนถึงคุณทันทีนะครับผมคลิปใหม่มาวันอาทิตย์นะครับผมยกเว้นวันหยุดราชการนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามใน TikTok ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากของผมได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ